สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin Server Global นะครับ หลังจากที่ตัวเกมอัปเดต patch เมืองนากาแล้วก็ Toy Factory เข้ามาแล้วนะครับ ก็มีระบบใหม่เข้ามาด้วยก็คือระบบการ์ดคอลเลกชันหรือว่าระบบ deck นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะพามา test การ์ดเซตที่ชื่อว่า Minor Brutality นะครับ ก็คือเซตของโยกเยกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมสามารถทำไปแล้วครบ สาม ดาวแล้วนะครับ ทั้งเซตเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเก็บ stack Power ได้ทั้งหมดกี่ชั้นกันนะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับสำหรับใครที่สนใจจะเล่นเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็สามารถ Download ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โดยเอฟเฟกของเซต Minor Brutality นะครับ ประกอบด้วยการ์ดยกเยก การ์ด Pirate Skeleton การ์ด Swift Mantis การ์ดแคมป์แล้วก็การ์ดวิลโลนะครับ เอฟเฟกของเซตนี้ก็คือเมื่อใช้สกิลที่เป็นแบบกายภาพนะครับ จะมีโอกาส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับเอฟเฟกต์ Power หนึ่งชั้นทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็คือเมื่อเราใช้สกิลปุ๊บนะครับ มันจะคำนวณว่าติดโอกาส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไหม ถ้าติดก็คือจะได้ Empower หนึ่ง ชั้นนะครับ ถ้าไม่ติดก็คือไม่ได้ Empower นะครับ ถ้า Awake สาม ดาวครบทั้ง ห้า ใบก็จะได้โอกาสติด Effect Empower อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สาเหตุที่เราต้องเก็บ Stack Empower เนื่องจากว่ามันจะมีเซตการ์ดบอสปลอมหรือว่าการ์ดบอสจริงที่เมื่อเราเก็บ Stack Empower ครบ สิบห้า ชั้นแล้วนะครับ มันจะเพิ่ม damage กายภาพหรือ damage เวทมนต์เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นการ์ดบอสปลอมนะครับ โดยเซตของสายกายภาพก็คือเซตของ Peony Baphomet Doppelganger แล้วก็ Oberon นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นบอสแท้เนี่ยจะเพิ่มถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เมื่อ power ถึง สิบห้า ชั้นนะครับ ซึ่งหากเราต้องการเพิ่ม damage จากการใช้การ์ดบอสจริงหรือบอสปลอมนะครับ จะต้องเก็บ stack power ให้ครบ สิบห้า ชั้นใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะต้องหาอีก สอง เซตนะครับ เพื่อที่จะหา stack power ให้ครบ สิบห้า ชั้นนะครับ เนื่องจากว่าระบบการ์ดคอลเลกชันเนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้แค่ สาม เซตเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเซตแรกก็คือ Minor Brutality ก็คือเซตยกเยกที่เราจะ test กันวันนี้นี่แหละครับ และอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตการ์ดสีม่วงอย่างเช่นเซตที่ชื่อว่า Major Brutality นะครับ ก็คือเซต Archer Skeleton Soldier Skeleton Slow Four Cruiser แล้วก็ Gam Baby นะครับ เซตนี้จะยากตรงที่เป็นการ์ดสีม่วงนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์จากการใช้สกิลกายภาพเนี่ยโอกาสติด Empower จะติดง่ายกว่าเซตการ์ดสีฟ้านะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดการ์ดม่วงครบ ห้า ใบไม่ awake ก็คือได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เยอะกว่าเซตการ์ดยกเยกอีกนะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเซตที่เอาไว้เพิ่ม damage จากการที่เก็บ power ครบ สิบห้า ชั้นนะครับ รวมเป็น สาม เซตพอดีนะครับ ก็คือเซตยกเยกหนึ่ง เซต Archer Skeleton หนึ่ง แล้วก็เซต Peony หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างที่ผมตั้งใจจะทำเซตคอลเลกชันอันนี้ไว้นะครับ ต่อมานะครับมาลอง test เก็บ Stack Power จากเซตการ์ดโยกเยกกันนะครับ โดยตัวละครที่ test จะเป็น sniper สาย เอ ดี แอล Falcon นะครับ แล้วก็ตอนนี้ใส่การ์ด Orc Archer อยู่ สอง ใบนะครับ เพื่อให้มันไล่สกิล Double Strafe แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นสกิลแบบกายภาพ ซึ่งสอดคล้องกับเซตของยกเยกนั่นเองนะครับ ที่ต้องใช้สกิลแบบกายภาพ ถึงจะมีโอกาสได้ Empower หนึ่ง ชั้นนะครับ ส่วนอีก สอง ใบที่เหลือเป็นฮูกบอมแล้วก็ Pirate Skeleton ซึ่งไม่มี auto skill แต่อย่างใดนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบ สอง เราจะลองมา test ใส่การ์ดบอลกัน สาม ดาวอีก หนึ่ง ใบดูนะครับ ว่าจะ stack power ได้เพิ่มขึ้นจากของเดิมไหมนะครับ อ่ะมา test กันนะครับ รอบแรกเป็น Orc Archer สอง ใบ แล้วก็มี auto passive จากสกิลนกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ตอนนี้ Stack Empower อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นนะครับ ยังไม่ขึ้น หก นะครับ เริ่มขึ้น หก แล้วนะครับ เป็น ห้า กับ หก แล้ว ไม่ขึ้น เจ็ด นะครับ สรุปก็คือตอนใส่ Orc Archer สอง ใบนี้นะครับ จะเก็บ Stack Empower ได้สูงสุดประมาณ หก ชั้นนะครับ เมื่อกี้ลืมให้ดู Attack Speed นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเราจะ test ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดนะครับ ต่อมานะครับมาลองใส่การ์ด Ball Gun สามดาวที่เครื่องประดับดูนะครับ โดยการที่เราใส่การ์ด Ball Gun เข้าไปเพิ่มนะครับ จะได้ skill Bash แบบอัตโนมัติเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าจะมีการ์ด auto skill ทั้งหมด สาม ใบแล้วก็คือ Orc Archer สอง ใบแบบ สาม ดาว แล้วก็ Ball Gun หนึ่ง ใบแบบ สาม ดาวนะครับ เดี๋ยว test ที่ หนึ่ง นาทีเหมือนเดิมนะครับ เพื่อดู Stack Power ได้ทั้งหมดสูงสุดกี่ชั้นนะครับ ก็จะได้ยินเสียงวิดวิดเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น skill auto bash จากการ์ด Ball Gun นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Stack Power อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยขึ้น หก ชั้นเท่าไหร่นะครับ อ่า เริ่มขึ้น หก ชั้นแล้วนะครับ เป็น ห้า กับ หก แล้วนะครับ จริงๆ การ test มันจะมีความคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการที่เราโจมตีแล้วจะมีโอกาส auto skill ออกไปนะครับ รวมถึงต้องคิดโอกาสติด Stack Empower จากเซตการ์ดโยกเยกด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง test หนึ่งรอบแบบตีใกล้ๆกันดูนะครับ ตอนนี้ Stack Empower อยู่ที่ประมาณ ห้า ชั้นนะครับ เริ่มขึ้นเป็น หก ชั้นแล้วนะครับ โดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั้นนะครับ ไม่ต่างจาก Orc Archer สอง ใบสักเท่าไหร่นักนะครับ และการ test รอบนี้นะครับจะเป็นการใส่การ์ด auto skill ทั้งหมด สี่ ใบเลยนะครับ ก็คือ Ball Gun สอง ใบ แล้วก็ Orc Archer สอง ใบนะครับ แต่ว่า Ball Gun อาจจะเป็น สาม ดาวใบหนึ่งแล้วก็ไม่มีดาวใบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ test นะครับว่าถ้าเกิดใส่การ์ด auto skill เยอะๆแล้วเนี่ยมันจะได้เจ็ด stack ไหมนะครับ ตอนนี้ Empower ขึ้นมา ห้า stack แล้วนะครับ เพิ่มเป็น หก stack แล้วนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะขึ้น เจ็ด stack นะครับ เนื่องจากว่ายิ่งจำนวนชั้นของ Empower สูงขึ้นเนี่ยครับ มันจะทำให้ระยะเวลาในการ buff เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อย่าง Stack Empower ชั้นที่ หก นี่นะครับ จะอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหก วิเท่านั้นนะครับ ดูแล้วการใส่การ์ด auto skill ทั้งหมด สี่ ใบกับ สอง ใบในเครื่องประดับเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ ซึ่งถ้าอยากได้ Empower มากกว่านี้ก็ต้องทำการ์ดเซตสีม่วงเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเซตของ Archer Skeleton Soldier Skeleton Solo โฟร์ Cruiser แล้วก็การ Baby นั่นเองนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะเก็บ Stack Power ได้ถึง สิบห้า ชั้นไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปในรอบหน้าจะไปลอง test แล้วก็เอามาให้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเราจะเก็บ Stack Power ได้ครบ สิบห้า ชั้นหรือไม่ก็ตามนะครับ การทำเซตการ์ดเหล่านี้ก็ยังคุ้มอยู่เพราะว่า Stack Power หนึ่ง ชั้นนะครับจะได้ เอ ที เค กับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วยต่อ หนึ่ง ชั้นเลยนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดได้ Stack Empower ครบสัก สิบ ชั้นนะครับ ก็จะได้ เอ ที เค กับ เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย หน่วยแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาสรุปกันว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราทำเซตการ์ดคอลเลคชันอะไรกันบ้างนะครับ ลำดับแรกก็คือของสายกายภาพนะครับ เซตแรกก็คือ Minor Brutality ครับก็คือเซตโยกเยกนะครับ ซึ่งจะได้เอฟเฟกก็คือเมื่อใช้สกิลแบบกายภาพแล้วนะครับ จะมีโอกาสที่จะได้รับ Stack Power หนึ่ง ชั้นทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ เซตการ์ดที่ สอง ก็คือเซตสีม่วง Major Brutality นะครับ ก็คือเซตการ์ด Archer Skeleton นะครับ ซึ่งจะได้เอฟเฟกก็คือเมื่อใช้สกิลกายภาพนะครับ จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Stack Power หนึ่ง ชั้นทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ ซึ่งเซตนี้จะได้โอกาสติด Stack Power ได้ง่ายกว่าเซตของการ์ดโยกเยกนะครับ และเซตสุดท้ายที่จะเปิดใช้งานก็คือเซตของการ์ดบอสปลอมนะครับ ก็คือเซตของ Peony นะครับที่เป็นของสายกายภาพ เมื่อเก็บ Stack Power มากกว่า สิบห้า ชั้นแล้วนะครับ จะได้พลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเราทำสองเซตด้านบนแล้ว Empower ไม่ถึง สิบห้า ชั้นนะครับ ก็ยังไม่ต้องเปิดใช้งานเซตการ์ดบอสปลอมนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ status นะครับ ให้ไปเปิดใช้งานเซตอื่นก่อนก็ได้ อย่างเช่นเซตของเฟนดานะครับที่ได้ P Damage เปอร์เซ็นต์นะครับ ลำดับต่อมาเป็นของสายเวทมนต์นะครับ เซตแรกก็คือเซตสีฟ้า Minor Prophecy นะครับ เป็นเซตของการ์ดเสกวอร์มนะครับ ซึ่งจะเป็นเซตที่เมื่อใช้สกิลแบบเวทมนต์แล้วนะครับ จะมีโอกาส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ Stack Power หนึ่ง ชั้นนะครับ ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ เหมือนกับเซตโยกเยกเลยครับ แต่ว่าเป็นใช้สกิลเวทมนต์แทนนะครับ ลำดับต่อมาของเซตสายเวทมนต์ก็คือ Major Prophecy นะครับ เป็นเซตของการ์ดสีม่วงครับ ประกอบด้วยการ์ดเดลูชี่ มาดุก ไนท์แมร์ ไนเทล แล้วก็เพนนะครับ เซตนี้จะได้ Empower ที่ง่ายกว่าเซตของเสกวอร์มครับ เนื่องจากว่าจะมีโอกาสได้ Empower ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดใช้สกิลแบบเวทมนต์ใส่ monster นะครับ และเซตสุดท้ายของสายเวทก็คือเซตการ์ดบอสปลอมนะครับ ประกอบด้วยเดคูล่า มิดเทด ฟาโล แล้วก็ดาร์กลอดนะครับ ก็คือเมื่อได้ Empower มากกว่า สิบห้า ชั้นแล้วนะครับ จะได้ damage เวทมนต์เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นสายกายภาพหรือสายเวท ถ้าเกิดเราทำการ์ดบอสจริงได้ก็จะดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สำหรับสายเวทมนต์ถ้าเกิดเก็บ Stack Power ไม่ครบ สิบห้า ชั้นนะครับ ก็ให้เปลี่ยนจากการ์ดบอสปลอมไปใช้เซตอื่นแทนนะครับ อย่างเช่นเซตของบิสเคตนะครับ ที่จะได้ M Damage เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดเปิดครบเซตนะครับ เอาไว้ครบ สาม ดาวทุกใบก็จะได้เป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อนข้างทำง่ายด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเซตนี้มีการ์ดแค่ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปการ์ดคอลเลคชันของแต่ละสายไม่ว่าจะเป็นสายกายภาพหรือว่าสายเวทมนต์นะครับ และใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันทอครับซึ่งเป็นการแข่งขันแบบ ห้าต่อห้า นะครับโดยจะเริ่มการแข่งขันรอบเก็บคะแนนตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับการแข่งขันคู่แรกจะเริ่มต้นประมาณ หกโมงเย็นนะครับแล้วก็มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับมาร่วมกันรับชมแล้วก็ทายผลทีมที่เราเชียร์แล้วก็รับของรางวัลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าแนวทางการทำคอลเลคชันการ์ดเซตของสายกายภาพกับสายเวทมนต์เนี่ยจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ